สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ครับผม รถไถมือสองช่างไอจัดให้ครับ วันนี้ก็จัดส่งด่วนครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับผมเป็น ดี ซี หกสิบ พัทนะครับผมตัวนี้ อ่ารถเคยปรับสภาพมาครับ ตัวนี้ก็รถเพิ่งเข้านะครับผมยังไม่ได้ลงจอดครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อำเภอเมืองเลยครับผม เจอกันที่อำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดเลยนะครับผม รอรับหน้าบ้านได้เลยครับผม ไปทางอำเภอเมืองครับผมตำบลศรีสองรักนะครับผมตัวนี้ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อครับผม ก็อุดหนุนเป็นคันที่สองครับ ก็ซื้อไปก่อนหน้าซื้อไปได้ประมาณสองปีครับผม ก็เป็นลูกค้าเก่าครับ ซื้อโทรมาซื้ออีกหนึ่งคันเพิ่มอีกหนึ่งคันครับผม ตัวนี้รถสวยๆครับ แต่ลมซิ่งๆเลยคันนี้ครับผม ก็จะมีแค่ตำหนิแท็กครับผม อารอรับหน้าบ้านได้เลยครับผม อำเภอเมืองตำบลศรีสองรักจังหวัดเลยครับผมรถออกเดินทางแล้วครับผม ครับผมตัวนี้ก็รถสวยๆครับผมพร้อมใช้งานครับผมก็อุดหนุนเป็นคันที่สองแล้วครับผมก็ FC ท่านใดที่มองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับผมราคาเบาๆถูกๆก็หาช่วงฤดูอ่าเดือนมิถุนากับอีกเดือนหน้านี้ครับผมรถจะราคายังคงตัวนะครับผมหลังจากนั้นรถเกี่ยวก็เริ่มจะราคาปรับสภาพปรับราคาขึ้นนะครับผมราคาก็จะแพงขึ้นมาอ่าอันนี้ก็ออกเดินทางแล้วครับผมรถสวยๆก็ขอบพระคุณพี่น้อง FC ครับผมอ่าที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube รถไถมือสองช่างไอจัดให้ครับผมก็สำหรับท่านใดที่อ่าอุดหนุน ก็ขอบพระคุณมากๆครับผมก็สำหรับท่านใดที่กลัวเป็นมิจฉาชีพก็ต้องเช็คประวัติดูดูดีๆก่อนครับ ค่อยอ่าสั่งซื้อนะครับผม สวัสดีครับ